บรรยากาศเส้นทางออกจากตัวเมืองเมืองไชเศรษฐา
พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นขุมเลิกเป็นขุมเป็นบ่อก็เลิกขนาดพอสมควรท่านผู้ชมเอ้ย โหดเกินเส้นทางอันนี้พี่น้องเอ้ย ว้า
โหดแท้อันนี้ เนาะ
แม่นแม่นโอ้ยแนวนี้พี่น้อง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้ได้มาพบมาพ้อกับช่องน้อยบ่าวลาวใต้เช่นเก่าเช่นเคยอีกพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและพี่น้องคนที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ย นี่น้อยบ่าวลาวใต้ครับของเงินบ่าวลาวใต้แต่ก็บ่าวเพลง Channel พี่น้องเอ้ยสิได้เดินทางออกไป ชมวิธีอันนั้น การแข่งขันกีฬาประเภทเรือช่วงพี่น้องเอ้ยอยู่เขตบ้านสะแกพี่น้องเอ้ย ก่อนสิได้ไปฮอดจอดถึงอยู่เขตนั้นพวกเราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศติดตามเดินทางมาเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้อยบ่าวลาวใต้บ่เคยได้ เก็บภาพอันนั้นการเดินทางไปอยู่เขตหมู่บ้านบ้านสะแกหรือว่า บรรยากาศเส้นทางที่พวกเราจะเดินทางไปนั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ครั้งแรกของน้อยบ่าวลาวใต้และพี่น้องเอ้ยที่ได้เดินทางไปทางเขตนั้นพี่น้องเราก็รอท่าติดตามรับชมไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเขาเป็นกำลังใจให้น้อยบ่าวลาวใต้เด้อพี่น้องวันสุขทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้จะเป็นเส้นทางที่พวกเราจะได้มุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านบ้านสะแกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่เขตนี้จะเป็นหมู่บ้านหยังเนาะ แถวนี้นะเป็นหมู่บ้านผู้ชายบ่
แก้วนี่มา
เออ
วัดทราย
บ้านสาดโอ้เนาะ ผมบ่จักจักเทื่อคือกันบ่เคยได้ไปเขตนี้จักเทื่อมีแต่ผ่านทางสื่อของยา โอ้พี่น้อยก็ อันนี้เขตนี้จะเป็นหมู่บ้านบ้านสายเด้อพี่น้อง ครั้งแรกทางสมัยที่น้อยบ่าวลาวใต้ได้ผ่านเขตนี้พี่น้อย เส้นทางก็โอ้พี่น้องเอ้ยก็ค่อนข้างว่าเป็นบวกเป็นกลุ่มหลายพี่น้องเพราะว่ารถใหญ่ได้เที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องเอ้ยรถบรรทุกเครื่องหนักแหละพี่น้องเอ้ยมันก็แตกแน่พี่น้องเอ้ยประมาณจักหลักสามสิบปลายหลักไอ้เนาะเขตนี้เนาะ ประมาณสามสิบปลายหลักไอ้เนาะสามสิบไปฮอดอยู่หั่นเนาะเออพี่น้องเอ้ยเส้นทางเขตไปอันนั้นหมู่บ้านสะแคพี่น้องก็หลายหมู่บ้านพี่น้องทางนี้คือสิแม่นเนาะมีหมู่บ้านพระลานแน่เนาะเขาเจ้าก็ไปทางนี้คือกันพี่น้องหมู่บ้านสตรีโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ชำนาญทางพี่น้องเอ้ยก็ไปสิแหล้วพี่น้องทางเป็นครั้งแรกของน้อยบ่าวลาวใต้ท่านผู้ชมเอ้ยสิได้มาเที่ยวมาอันนี้ผ่านเส้นทางเส้นนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่เกิดมาน้อยบ่าวลาวใต้บ่ทันได้ผ่านพี่น้องเอ้ยเส้นทางอันนี้ก็ถือว่าเขตนี้ก็เป็นครั้งแรกท่านผู้ชมนี่ว่าพี่น้องเอ้ยทางนี้เรื่องที่พี่น้องเขาให้เขาหน้าเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยพูดทางนั้นพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็ได้เกี่ยวเลยพี่น้องทางนี้ก็เรื่องพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องที่น้อยบ่าวลาวใต้รอคอยหรือว่าประชาชนอยู่เขตแขวงอัตตปือพี่น้องที่ได้รอคอยกับอันนั้นความชุ่มเย็นของดินฟ้าอากาศพี่น้องเอ้ยคืนนี้ก็ว่ามีฝนตกพี่น้องเอ้ยคืนนี้ก็มีฝนตกก็แห้งพอสมควรครับสมเอ้ยเฮาจึงเห็นน้ำค้างทางอยู่ตามอันนั้นแคมทางหรือว่าติดตามริมทางตามสมเอ้ยก็ยังยังมีน้ำค้างทางพี่น้องหลายมื้อหลายวันแต่ทางสมเอ้ยมีบ่มีน้ำในพี่น้องเอ้ยฟังแบบว่าเอาเขาหน้าไม่ยอมเป็นเด้อพี่น้องมันก็หลายมื้อแล้วว่าคืนนี้ก็ฟ้าเป็นใจครับสมเอ้ยมีฝนตกมาเฮ็ดให้ดินดินมีการซุ่มเย็นและพืชพันธุ์ธัญญาหารก็มีการซุ่มเย็นครับสมเอ้ยเป็นต้นคือข้าวนาได้พี่น้องเอ้ยคือข้าวนาน้อยบ่าวลาวใต้ก็เหี่ยวแห้งเบิดพี่น้องหลายมื้อที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อคืนนี้ก็แลงมานี่ก็มีฝนตกพี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยที่ฟ้าเป็นใจในการให้ฝนลงมาพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อพี่น้อง สำหรับเส้นทางลาดยางก็สิได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
เนาะเอาคือว่าเส้นทางลาดยางไปฮอดบ้านอันนั้นเลยบ่ฮอดเนาะมีเพียงนี้เนาะ แม่น อ้าวพี่น้องเอ้ยคือว่ามีเส้นทางลาดยางหรือว่าเส้นทางยางมันสิฮอดหมู่บ้านเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยตอนยังบ่ฮอดเลยพี่น้องโอ้ยพี่น้อง หลายหลักหลาย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เส้นทางก็อย่างที่เห็นมีแต่หลุมมีแต่ขวางมีแต่นอง อันนี้ฝนตกแล้วเนาะมันบ่ง่ายเนาะ
แม่น ถ้าว่าฝนบ่ตกคือสิง่ายที่เนาะตามเบิ่ง
ไปไปไปมา
ใช่แต่ว่าคืนนี้มีฝนตกพี่น้องทางจึงรู้สึกว่าแต่ว่ามันซุ่มพี่น้องเอ้ยบ่มี ยังไงบ่มีอันพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ย
เบิด
โอ้บ่ถนัดทางสิบ่กล้าเร่งไวดอกพี่น้องเอ้ย
นี่แม่น
โอ้ย
แม่ให้บ่ชำนาญเส้นทางก็คือเก่า
แม่นแม่นโอ้ย
ไป ไปก็เจอแต่คุก กวางแต่นอง
พี่น้องเอ้ยเส้นทาง มาฮอดนี่คือว่ารู้สึกว่ายากแรงเนาะ เนาะ เส้นทาง ครั้งแรกนะพี่น้องเอ้ยที่ได้เรามาผ่านเส้นทางจั่งซี้เนาะ ทาง ไป บ้านสะแคะ บ้านสะแคะบ้านหาดสะตีก็ผ่านมาทางนี้ก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
ผมบ่จักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย
จากหาสตีก็ผ่านมาทางนี้ก็ได้
โอ้ หาดสะตีท่าลานเนาะ
แม่น เพราะว่าเส้นทางก็อย่างที่เห็นแหละพี่น้อง
เออ
เป็นหลุมเป็นบ่อ หลายจุดหลายบ่อนอยู่ ตามที่รถกลางคืนนี่โอ้ย
โอ้บ่รอดอีหลีหั้นแหละสิ ขนาดกลางเว็นสิขี่ไวยังบ่กล้าเลย
บ่คุ้นเคยกับเส้นทางนี่ก็โอ้ยหนักแล้ว
ฟ้าพี่น้องเอ้ย พี่ ว่าสิเพียงเสมอไปพี่น้อง
อันนี้เป็นเส้นทางจาก อันนี้เมืองเมืองไซเสถาไปหาบ้านสะแกเด้อพี่น้องเนาะ ไปหอดทางนี่ก็มีหอดตาดแสงพุ่นแหละไปหอดตาดแสง
เส้นทางนี่บ่
แม่น
โอ้เนาะ
หอดตาดแสงหอดซานไส้
โอ้
หอด บ้านมูลบ้าน บ้านเปาะ
โอ้ก็มีหลายหมู่บ้านเด้เนาะ
แม่นที่ครับไปก็ฮอดพุ่นแหละหลักห้าสิบสอง
เออ พี่พี่น้องเอ้ยนะพี่น้อง ทาง น้อยบ่าวลาวใต้ยอมเลยพี่น้องเอ้ยขี่รถ กล้าขี่ไวจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่ผ่านเส้นทางเป็นคือแนวนี้พี่น้อง เบิ่งรถแต่รถทางหน้าพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็ยังบ่กล้าขี่ไวพี่น้องเอ้ย รถใหญ่
ว้าพี่น้องเอ้ย เออ ยอมแล้วขี่ทาง เป็นบวกเป็นคุมจนสุดทางพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดน้อแนวนี้พี่น้อง โอ้พี่น้อง ใช้เวลาโดนพอสมควรได้พี่น้องเอ้ยทางสิไปฮอดจอดถึงอยู่เขตหมู่บ้าน สะแคะพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเส้นทางเดี๋ยวนี้มันเป็นบวกเป็นคุมเป็นเป็นบ่อพี่น้องเอ้ยเป็นอย่างหลายส่ง เราจะขี่รถไวก็บ่ได้พี่น้อง จำเป็นค่อยขับค่อยขี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ป้าพี่น้องเอ้ย ข้าวไร่ข้าวนาอยู่เขตนี้ก็ กำลังถอกำลังเขียวพี่น้องเอ้ย กำลังโกงพี่น้องเอ้ย เขตนี้รู้สึกว่าข้าวไร่ข้าวนาเขาเจ้าก็งามหลายพี่น้องเอ้ย พู้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง ของเขาเป็นอันนั้น
แต่เขตนี้งาม
สิเขาเป็นคืบพู้นพี่น้องเอ้ย ความมันยาวพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศตามเส้นทาง ไปหลายหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย อยู่เขตนี้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยที่น้อยบ่าวลาวใต้บ่ได้อธิบายให้พี่ให้น้องว่าเส้นทางนี้มันจะได้ผ่านหมู่บ้านใดแหน่พี่น้อง เพราะว่าน้อยบ่าวลาวใต้ก็บ่รู้ เลยพี่น้องเอ้ยรู้แต่ว่าเส้นทางนี้ก็ไปหมู่บ้านบ้านท่าลานแล้วก็ บ้านกอกเหนือนี่แหละพี่น้องก็ผ่านฝากเบื้องซ้ายนี่มือนี่ลงใต้นี่ก็ สิแม่นคือกันพี่น้องเอ้ย เส้นทางนี้ก็มาแต่เมืองไชเศรษฐาเด้อพี่น้องตัวเมืองเมืองไชเศรษฐาพี่น้องเอ้ย ก็มุ่งหน้าสู่ พู้นแหละพี่น้อง เขตนอกหรือว่าเขตชนบทนี่แหละพี่น้อง คือที่เห็นมาในพี่น้องเอ้ยเส้นทางหรือว่า อันนี้เรือนชานบ้านช่องจุดนี้ก็บ่ค่อยมีคนหรือว่าเขาเจ้ามาปลูกสร้างเรือนสร้างเพราะว่าส่วนหลายก็เป็นนาไร่นาของเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่อยู่ทางหน้าว่าจะมีหมู่บ้านในใดแหน่เราก็บ่รู้แล้วก็เรือนชานบ้านช่องเขาเจ้าเป็นแนวใดเราก็บ่รู้คือกันพี่น้อง ก็รอท่าลุ้นเบิ่งลุ้นชมติดตามรับเบิ่ง รับชมไปนำกันพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย เส้นทางชนบทลาวใต้เด้อพี่น้อง ขนาดว่าตกมื้อเดียวพี่น้องเอ้ยคืนเดียวตกคราวประมาณอยู่ สองสาม ชั่วโมงเนาะ ก็ยังว่ามีน้ำค้างน้ำอังจั่งซี้อยู่ตามทางพี่น้องเอ้ยถ้าว่าตกตลอดตกคุมื้อพี่น้องเอ้ยบ่จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเส้นทางเส้นนี้พี่น้อง อันนี้ขนาดว่าตกสิเข้าเป็นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยหรือว่าสิบปลายอันนั้นซาวปลายกว่ามื้อพี่น้องเอ้ยฝนจึงตกลงมาเส้นทางก็ฝนออกมาก็เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าตกประจำนี่โอ้แฮ่งสิหนักกว่านี้พี่น้องเอ้ยเส้นทางบ่มีไผสิสามารถขี่รถไปแบบว่าด้วยความไวสูงพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ค่อยขี่ค่อยขับไปคือแนวนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นขุมเลิกเป็นขุมเป็นบ่อก็เลิกขนาดพอสมควรท่านผู้ชมเอ้ยคือที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย โหดเกินเส้นทางนี่พี่น้อยเอ้ย ว้า
โหดแท้อันนี้ เนาะ
แม่นแม่นโอ้ยแนวนี้พี่น้อย
โอ้
<laughs> โหดเลย
เป็นหลุมเป็นบ่อแฮะ
สำหรับบรรยากาศตามเส้นทางก็สิได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้อง